การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้ SES Model โดยนายวิชิต เหลาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 โรงเรียนบ้านพุบอน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก และอยู่ในเขตพื้นที่พิเศษตามประกาศของสพฐ โดยตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี มีนักเรียน 32 คน บุคลากร 7 คน โดยทุกคนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามคติพจน์ของท่านผู้อำนวยการที่ให้ไว้ว่า เราจะต้องสำเร็จ แม้ว่าอยู่บนความไม่พร้อม จากการศึกษาและการถอดบทเรียน พบว่ามี 3 ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพ ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการ ประสานชุมชน และคนในองค์กร ผู้อำนวยการต้องมีการบริหารจัดการภายใต้ความเชื่อที่ว่า สถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ ประสานชุมชน เมื่อโรงเรียนและชุมชนมีสัมพันธภาพที่ดี ย่อมได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และนั่นคือปัจจัยแห่งความสำเร็จ คนในองค์กรต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ ทั้งการจัดการเรียนรู้แบบคละชั้นเรียน และการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ รวมถึงการใช้สื่อและเทคโนโลยี เพื่อให้การจัดการเรียนรู้นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น SES Model สูตรโรงเรียนคุณภาพ เป็นโมเดลในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยเริ่มต้นจาก 3 ปัจจัยหลัก แล้วมีการถอดบทเรียนกิจกรรมและโครงการต่างๆที่ประสบความสำเร็จ เพื่อหาปัจจัยเพิ่มเติม แล้วมีการทดลองใช้อย่างเป็นรูปธรรม จนได้เป็น Best Practice ปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กประกอบไปด้วย 1. แผนเชิงกลยุทธ์ 2. หลักสูตรสถานศึกษา 3. บุคลากร 4. สื่อเทคโนโลยี 5. ผู้ปกครองและชุมชน 6. งบประมาณ 7. สิ่งแวดล้อม และ 8. การประเมินเพื่อพัฒนา เมื่อนำมาจัดกลุ่มตามรูปแบบหรือวิธีการดำเนินการ สามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือ 1. การพัฒนาเชิงกลยุทธ์ ประกอบไปด้วย 3 ประเด็นคือ แผนเชิงกลยุทธ์ งบประมาณ และการประเมินเพื่อพัฒนา 2. การบูรณาการด้านการศึกษา ประกอบไปด้วย 3 ประเด็นคือ หลักสูตรสถานศึกษา บุคลากร และสื่อเทคโนโลยี 3. การส่งเสริมสนับสนุนที่ยั่งยืน ประกอบไปด้วย 2 ประเด็นคือ ผู้ปกครองและชุมชน และสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเชิงกลยุทธ์ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและบุคลากรภายในโรงเรียน โดยนำเอาผลการประเมินมาเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการวางแผนและพัฒนาสำหรับปีการศึกษาถัดไป โดยเฉพาะในด้านของงบประมาณ ต้องเพียงพอสำหรับการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ โดยแบ่งเป็น2ส่วนคือ เงินอุดหนุนจากรัฐบาล และขอความอนุเคราะห์จากเอกชน รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการเก็บออม การบูรณาการด้านการศึกษา เริ่มต้นจากการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความยืดหยุ่น และตรงกับความต้องการของผู้เรียน บุคลากร ต้องพัฒนาตนเองในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ โดยสามารถเลือกใช้ฐานข้อมูลทางด้านวิชาการ มาประกอบการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้นเรียน และการสอนไม่ตรงตามวิชาเอก นอกจากนี้ ยังต้องพัฒนาผู้เรียนโดยใช้สื่อและเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ การส่งเสริมและสนับสนุนที่ยั่งยืน ชุมชนรักโรงเรียน จึงส่งเสริมและสนับสนุนทั้งในส่วนของงบประมาณ จิตสาธารณะ และการร่วมประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โรงเรียนรักชุมชน จึงนำจุดเด่นของชุมชนมาสอดแทรกไว้ในกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งในส่วนของการประกอบอาหาร และการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ โดยบูรณาการไว้กับโครงการเศรษฐกิจพอเพียง SES Model สู่โรงเรียนคุณภาพ เป็นการดำเนินการที่ให้ความสำคัญกับ 8 ปัจจัยที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาได้ทุกระดับ เนื่องจาก 8 ปัจจัย เป็นภาระงานที่สถานศึกษาพึงปฏิบัติ หากเพิ่มความใส่ใจ ความตระหนัก และรักสถานศึกษา จะสามารถนำโมเดลนี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณครับ